เข้าใจในทันที ที่เธอบ่นแต่เรื่องเขาทำไมเขาไม่สนต้องเป็นคนยังไง เขาถึงจะหันมองและมาสนใจ
เปลี่ยนตัวเองเท่าไรแต่สถานะก็เหมือนเดิม
เธอบอกเธอเขาไม่มีใจเธอก็คงอยู่ไม่ไหวไม่เป็นไรมองแต่ฉันแล้วฟัง
ก็แค่แอบรักไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉันเองก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมากแค่ไหนเก็บเอาไว้เธอไม่เคยรู้ ก็แค่แอบรักอย่างน้อยเธอที่ยังได้อยู่ ข้างๆคอยดูแลเขาฉันผ่านมาแล้วเชื่อเธอฉันรู้แอบรักไม่ทำให้ใครต้องตายอยู่แล้ว
เห็นเธอเป็นแบบนี้แล้วเหมือนเห็นตัวเอง แต่ต่างกันที่ว่าฉันเป็นคนอดทนเก่งอยากให้เธอนั้นสบายใจถ้าฉันเองยังไม่เป็นไรเธอก็อยู่ได้สบาย
อยู่ข้างนานเท่าไรแต่สถานะก็เหมือนเดิม
เธอบอกเธอเขาไม่มีใจเธอก็คงอยู่ไม่ไหวไม่เป็นไรมองแต่ฉันแล้วฟัง
ก็แค่แอบรักไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉันเองก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมากแค่ไหนเก็บเอาไว้เธอไม่เคยรู้ ก็แค่แอบรักอย่างน้อยเธอที่ยังได้อยู่ ข้างๆคอยดูแลเขาฉันผ่านมาแล้วเชื่อเธอฉันรู้แอบรักไม่ทำให้ใครต้องตายอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งเธอบอกเขาไป แล้วสุดท้ายเขาไม่มีใจเธอต้องเสียเขาไป ตลอดกาล แค่รักฉันคงไม่ตายแต่ทำไมไม่เธอคงอยู่ไม่ไหวไม่พร้อมจะแลกอะไรกับการไม่มีเธอ
ก็แค่แอบรักไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉันเองก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมาแค่ไหนเก็บเอาไว้เธอไม่เคยรู้
ก็แค่แอบรักอย่างน้อยเธอที่ยังได้อยู่ข้างๆคอยดูแลเขาฉันผ่านมาแล้วเชื่อเธอฉันรู้แอบรักไม่ทำให้ใครต้องตายอยู่แล้ว แอบรักไม่ทำให้ใครตายแต่แอบรักอาจทำให้เสียใจแต่แอบรักไม่ทำให้ใคร ต้องตาย แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
มาเพลงช้า
เพราะมากเสียงดีมากฮะ
มาแรงมากเลยใช่ไหมเห็นบอกว่าปล่อยไปเนี่ยนะสิบชั่วโมง ยอดวิวเป็นไงคะเพลงนี้
ก็ตอนนี้น่าจะเกือบเกือบสองแสนแล้วไหมครับ
โห
ทะลุแล้วครับ
ทะลุแล้วด้วย
ทะลุสองแสนแล้วติดเทรนด์มาแรงอันดับ เก้า แล้วก็ส่งให้แฮชแท็ก LYKN underscore no worries
ใช่
เอ็ม วี ถูกไหม ครับ
No worries เอ็ม วี ครับ
อืมติดอันดับหนึ่ง Twitter เลยเหรอ
อ๋อใช่
ใช่เออเออมีติดเทรนด์โลก
โอ้โห
อยู่ช่วงหนึ่งครับ ตอนเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ปล่อยหนังสั้นด้วย เป็น short film ของสำหรับ เอ็ม วี นี้โดยเฉพาะเลยครับ
คือ เอ็ม วี เนี้ยเขาจะทำเป็นเหมือนหนังสั้น
ใช่
ทุกคนเล่นมีเรื่องราว
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ ไปติดเทรนด์โลกอันดับ สาม ของโลก
โอ้
เก่งมาก
มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมฮะกับการตอบรับ
จริง
ก็ต้องขอขอบคุณทั้งแฟนคลับของพวกเรา LYKN เลยครับ LYKYOU ทุกคนแล้วก็แฟนคลับของพี่เบกกี้ด้วยที่ได้รับมาเป็นนางเอกของหนังสั้นทั้งหนังสั้นแล้วก็ เอ็ม วี เพลงแอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worries เลยครับผมก็ เออกับ เอ็ม วี นี้ก็ถือว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เรียกว่ามันเหนือการคาดหมายไปเยอะมากเลยครับผมก็ ชื่นเอ่อดีใจที่ทุกคนชื่นชอบเพลงนี้มากเลยครับ
ครับ แม้ว่าจะเป็นเพลงช้า
ใช่
แต่เราก็ยังคงเต้นอยู่
มีบ้างมีบ้าง
เต้นทุกประโยค
skill skill ความเต้นของเรายังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม
ใช่ยังพอมีบ้างยังพอมีบ้าง
ยังพอมีบ้างนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะติดตาม เอ็ม วี นี้ไปเพิ่มยอดเข้าไปอีก
อ่า
เออไปดูได้ที่ไหน
ก็สำหรับเพลงแอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worries นะครับ สามารถไปติดตามได้ทาง Youtube RISER MUSIC นะครับผม แล้วก็ข่าวสารของพวกเราก็สามารถติดตามได้ทาง ไอ จี LYKN Official นะครับผม ฝากด้วยนะครับ
วันนี้ขอขอบคุณนะคะห้าหนุ่ม LYKN
ขอบคุณครับ
น่ารักชื่นใจมาก ๆ เลยนะคะ